你好，同学们好，我是真老师。今天我们来学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนภาษาจีนกันนะคะ เราไปทบทวนเพลงที่เราซื้อได้สอนไปกันก่อนนะคะ มีเพลงทำท่าแบบนี้หนีอะไรคะหนีฮาวกับเพลงวอเตอร์ยีเทียนหนึ่งวันของฉัน กิจวัตรประจำวันของเราในหนึ่งวันเนี่ย เราทำอะไรกันบ้าง จุดไปฮาวเรามาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。早上起来洗洗脸，洗洗脸，洗洗脸。早上起来洗洗脸，早上好。早上起来梳梳头，梳梳头，梳梳头。早上起来梳梳头，早上好。早上起来刷刷牙，刷刷牙，刷刷牙。早上起来刷刷牙，早上好。早上起来穿衣服，穿衣服，穿衣服。早上起来穿衣服，早上好。
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อจะพาทุกคนไป นี่เลยค่ะ ฟู่ฉี ฟู่ฉี ฟู่ฉีแปลว่า ทบทวนบทเรียนทบทวนคำศัพท์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำที่หนึ่งของเรากันเลยค่ะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์คำที่หนึ่งของเรา รูปนี้ค่ะ รูปนี้ก็คือ หมี่ฟั่นข้าว หมี่ฟั่นข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองของเราค่ะ คำที่สอง รูปนี้นั่นก็คือ เมี่ยนเถียวบะหมี่ เมี่ยนเถียวบะหมี่跟老师读跟老师说พูดตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ 再读一遍คำที่หนึ่งค่ะ หมี่ฟั่นข้าว หมี่ฟั่นข้าว และคำที่สอง เมี่ยนเถียวบะหมี่ เมี่ยนเถียวบะหมี่ ต่อไปค่ะ เราไปดูคำศัพท์บทต่อไปก็คือ นี่เลย รูปนี้ นั่นก็คือ น้ำนั่นเองค่ะ น้ำดื่มหรือน้ำเปล่านั่นเอง น้ำภาษาจีนพูดว่า水น้ำ水น้ำ และคำที่สอง รูปถัดมา นั่นก็คือ นิ้วหน่ายนม นิ้วหน่ายนม เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราซื้อได้สอนไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกัน อ่า วันนี้เราไปร้องเพลงใจเจียนกันก่อน ก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงใจเจียนกันนะคะ ไปร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะ
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见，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 明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。
เป็นยังไงกันบ้างคะ好玩吗สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้เต้า时间了หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย 再见。